จิตสงบคือจิตที่มีกำลัง เอากำลังจิตกำลังใจนั้นไปทำประโยชน์ให้กับตนเอง ให้กับสังคมให้กับ ชีวิตครอบครัว ได้หมดทุกอย่าง กำลังใจนี่สำคัญ ให้ใจดีไว้ก่อน อย่าให้ใจเสีย อะไรเสียได้ ก็เสียไปแต่อย่าให้ใจเสีย ถ้าใจเสียแล้วก็ทุกอย่างก็หมด ดีอย่างอื่นก็ไม่เท่าใจดีจิตใจดีมีคุณภาพ นำมาซึ่งความสุขความสบายใจ ตอนแรกทำไปก็ไม่นึกว่า พระอาจารย์ทำไปไม่นึกว่า จะออกมาดีขนาดนี้ทำกรรมฐาน จิตใจเปลี่ยนได้เปลี่ยนมาในบวก ในความร่มเย็นได้ นึกถึงภาพหลวงปู่ สวดมนต์บ่อยๆบริกรรมบ่อยๆนั่นแผ่เมตตาไปบ่อยๆคิดไม่ถึงว่าจะสบายใจได้ขนาดนี้ แต่พอทำบ่อยๆจึงผลลัพธ์ก็คือ ความร่มเย็นเป็นสุขของใจเรานั่นเอง อันดับแรก แต่พอสงบมีกำลังก็จะคิดออกคิดช่วยเหลือพระศาสนาออกว่าจะคิดอย่างไร ที่เหมาะกับเราเหมาะกับสังคมในยุคปัจจุบัน เหมาะกับ คลื่นพระโพธิสัตว์ ตามกำลังความสามารถที่เราถนัด แล้วเราพอทำได้ ก็เลย มีการบวชพระ มีการ แนะนำมีนี่ก็พาปฏิบัติธรรมนะ พาสร้างความดี พา บริจาค สร้างพระ ให้รู้จักเสียสละ ความเสียสละก็ทำลาย ความตนีคือมัจฉริยะ คือความตนีทีเหนียว เป็นลูกน้องของความโลภ ความตนีทีเหนียวเนี่ย เมื่อเราทำลาย ความตนีได้ ทำลายความโลภได้ กิเลสก็เบาบางลง กิเลสเป็นต้นเหตุของความทุกข์ ความทุกข์ก็เบาบางลงเมื่อความทุกข์เบาบาง ความสุขก็เพิ่มขึ้น ค่อยๆทำไป พาแนะนำหลายอย่าง สาเหตุมาจากสวดมนต์ก่อน สวด สอนสร้าง สวดนี่คือการ ควบคุมทุกอย่าง พอสวดมนต์ บริกรรมภาวนาถึงจะสอนได้ ถึงจะสร้างได้ จะอยู่ในคันลองธรรม ถ้าอยู่ๆไปสร้างเลยเราไม่ได้ภาวนาเราจะสร้างไปโดย ไม่ได้ทางด้านจิตใจไปด้วย แต่ถ้าเราภาวนาสวดมนต์เราจะได้จิตใจไปด้วยว่า เราทำไปทำไมเพื่ออะไร โลภโกรธหลงเราลดลงหรือไม่ ความเป็นเหตุเป็นผล มันจะเกิดขึ้นมา มันจะขึ้นมาในตัวเราเอง ทุกคนมีความดี อยู่ในจิตของเราอยู่แล้ว ความเป็นเหตุเป็นผลอยู่ในจิตของเราอยู่แล้วแต่เราไม่สงบเรา ก็เลยไม่เห็น ถ้าเราสงบเราถึงจะเห็นว่าจริง จริงๆแล้ว เป็นอะไรกันแน่ เราจะเห็นตามสภาพความเป็นจริง ความสงบจึงจำเป็นมาก ท่านจึงให้ ใจอยู่กับพระอยู่กับบทสวดเนี่ย ใครสวดมากใครบริกรรมมากยิ่งดี ที่แน่ๆเลยเนี่ย ไม่ก่อเวรนะคนภาวนาสวดมนต์เนี่ยไม่ก่อเวร ไม่ก่อเวรกรรม ต่อผู้อื่นเพราะว่าณขณะที่บริกรรมอยู่เนี่ย เราคิดดีด้วยพูดดีด้วยทำดีด้วย เป็นพฤติกรรมที่ดีเป็นมงคล เป็นกุศล ไม่ใช่อกุศล เวรกรรมก็ไม่มีที่จะไปกระทบใครได้ ลดการสร้างกรรมอย่างดีเลยการภาวนาสวดมนต์เนี่ย